Day to you ตบมือเข้าใหม่ เข้ามาอย่าเพิ่งเป่านะพนมมือขึ้นคุณครูจะอวยพรอย่าไปเป่าของ นักเรียนพูดพร้อมกันนะ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันเกิดของข้าวใหม่ ขอให้ข้าวใหม่ สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีของคุณครูและคุณแม่ ขอให้ข้าวใหม่มีความสุขนะคะ ขอบคุณครับพี่ อ่าข้าวใหม่เป่าทีนี้เด็กๆทุกคนอย่าไปเป่าให้เข้าเบิ่งดูนี่นะ
เย้ปรบมือหน่อย
อ่าตบมือ
ปลานกอันนี้ปลาซ็อกเกอร์ ปลา
ให้เด็กดีกว่า
มานะ คุณแม่โบซื้อให้
อันนี้หนูเอาอันนี้กับอันนี้
ขอบคุณแม่โบครับ ขอบคุณครับจิ
กาค่ะ
อื
ขอกินดิ
ม อือหือ โอ้โห
Happy birthday to you Happy
เดี๋ยวปู่ครับจะอวยพรให้น้องข้าวใหม่น้องข้าวใหม่มารับพร ยังไม่ให้เลย เอามือช้อนวาง
หนึ่ง หนึ่งสองสามครับ
มือมือ ครับ
ของขวัญวันเกิดจากพี่หอม
ครับ โอ้โห เอาพี่หอมอวยพรให้น้องหน่อย
ก็บวยไปแล้ว
เหรอ
ก็หมายว่าว่าสองตัวตัวนั้นอะใหญ่กว่าเพื่อนอีกนะ
โอ้
แม่ค่ะครับ ทำไมเราต้อง ทำไม
อืมอืมอืม
ทำไม
อืม
ต้องต้องต้องทำไมต้องเอาเอาบูมองให้มัน มัน เข้ามา